ก็โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่อง
นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะได้อิ่มอย่างแน่นอนนั่นก็คือรูปลักษณ์นะครับ
กรรมนะครับร่วมกันเพื่อ สร้างกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมแรกนะครับของ อีกหนึ่งแห่งนะครับในบรรดาภาคีเครือข่ายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเมืองเดือนกุมภาพันธ์ 2561 นี้ ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรม มิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เราวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2561 จะเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับอาหารเมนูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 16 เมนู นะครับใน
ปลอดจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าการที่ว่าทางเจ้าของโรงแรมบอกว่ายืนยันว่า
สูตรหรือว่า หน้าตาอาหารต่างๆจะเป็น รวบรวมเอาวัตถุดิบนะครับ คุณภาพ
ครับ สำหรับท่านที่ถ่ายภาพอาหารบัวชมพูนะครับเพื่อที่จะให้เกียรติร่วมรับประทาน
บรรยากาศ บรรยากาศต้อง
ขนมเบื้องใช่ไหมคะ
ขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องแล้วก็มีน้ำจิ้มนี้ก่อน
อร่อยนะคะ
ข้าวหมู
เมนูที่สี่ครับ
สี่แล้วเหรอ
เขามีเวลาแค่4 วัน
อ๋อ
ดังนั้นถ้าจะกินให้หมดทุกเมนูมันต้อง เยอะ
ราคาเป็นไงบ้างคะ
โอเคครับ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้ แล้วก็เหมาะสมกับสุโขทัย
เมนูอะไรนะครับคุณน้อย เสิร์ฟพร้อมด้วยปิรันยา
เมนูแรกเมนูแรก เมนูแรกเป็นอะไรนะคะซูชิ
นะครับ
ซูชิ ขนมเบื้อง
แล้วก็คงความเป็นห่อหมก
ทำไมถึงใช้ไอเดียให้ออกมาเป็นแบบพุดดิ้งอะคะ
จริงๆแล้วเราอ่ะงัดเอาเนื้อมะพร้าวออกมาเลยนะครับ คือเนื้อมะพร้าวเนี่ยทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่า
รสชาติเป็นไงครับ
พร้อมด้วยกะทิเคี่ยวนะครับสดนะฮะช้อนไลฟ์นะครับ ตอนนี้กันหมดนะครับ นะฮะจะไม่ เดี๋ยว นิดเดียวครับผมนี้ครับ ที่นะครับของอาหารวันนี้นะครับ
มีไอเดียยังไงคะถึงจุดประกายเอาอาหารสุโขทัยพื้นบ้านมาจัดเป็นฟิวชั่นต้อนรับแขกในช่วงนี้
ครับก็จริงๆแล้ว มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเราเนาะว่าเรารู้สึกว่าสุโขทัยมีอาหารที่โดดเด่นหลายๆเมนูเลยแต่ว่า ยังไม่ถูกนำมาพัฒนาหรือว่าออกแบบให้มันมีความแตกต่าง จากเดิมที่เราทำกันอยู่อะครับก็คือเราก็อยากเห็นอาหารสุโขทัยเนี่ยขึ้นไปอยู่บนภัตตาคารหรือขึ้นไปอยู่บนเป็นอาหารดีๆในโรงแรมเพื่อให้มันมีการเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะครับ